แต่ว่าจะจะสาธิตให้แค่ห้าถัง แต่ว่าทุกอย่างจะทำเหมือนกันห้า ห้า ห้า ห้าจนถึงสิบเจ็ด สิบเจ็ดถ้าเราทำลูกไม่สวยลูกปุลุปะละเออเขาก็บ่อยากซื้อเห็นไหมมะพร้าวเนี่ยถ้าลูกสวยๆเขียวๆเห็นไหม กับมะพร้าวเป็นขี้กาก จะซื้อลูกไหนมะพร้าวเป็นขี้กากบอกลูกอร่อยแต่ว่าคนเราก็เอาความสวยเป็นตัวตั้งเนาะ <laughs> ประมาณนี้ครับ อ่ะวันนี้เราจะทำน้ำหมักทั้งสิบเจ็ดพอดอแต่ถ้าทำทั้งครบสิบเจ็ดพอดอเลยน่าจะค่ำ ก็เลยจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่ประมาณห้าถังเท่านั้น เพื่อ ทุกอย่างมันจะใส่เหมือนกันและจะอธิบายว่าคุณสมบัติมันไปไปมันมันมันเอาไปใช้อย่างไรประโยชน์ของมันคืออะไร น้ำหมักพอดอหนึ่งอ่ะ อ่ะหนุ่มลุกขึ้นมา มาเป็นผู้ช่วยอาจารย์บอกว่าหน้าที่ของเขาคืออะไร ย่อยสลายเซลลูโลสเซลลูโลสคืออะไร ใบไม้นี่ก็เรียกเซลลูโลส ไม้แห้งก็เรียกเซลลูโลส อะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเขาจะเรียกเป็นเซลลูโลสทั้งนั้นนะทั้งของสดของแห้ง ย่อยให้มันเป็นอะไรให้มันเป็นปุ๋ย เห็นไหม ในใบไม้เมื่อเขาย่อยทุกอย่างออกมาแล้วเขาจะได้ธาตุอาหารพืช ฉะนั้นเวลาเราจะทำปุ๋ยกองหมักปุ๋ยกองหมักเนี่ยมันหมักจากอะไรหนึ่งใบไม้ใบหญ้าเศษวัชพืชต่างๆ ตระกูลขี้ มีอะไรมั่ง ขี้อะไรมั่ง ขี้วัวไอ้ขี้วัวขี้ไก่ขี้เป็ดขี้เค้กเห็นไหมพอเราเอาหัวเชื้อมาเลยใส่ปุ๊บตอนนี้ให้เอานมเปรี้ยวมาใส่หนึ่งขวดอันนี้วิธีทำทำหัวเชื้อก่อนก่อนจะเอาไปทำแยกเชื้อเราจะได้ตักไปใส่อย่างละเล็ก อ่าเสร็จแล้วเอาข้าวหมากมาหนึ่งลูกลูก <laughs> อ่าเวลาเราใส่ข้าวหมากเราก็ควรจะขยี้ขยี้หน่อยขยี้ให้มันเป็นผง อ่าให้เชื้อมันแตกตัวสักหน่อย อ่าเอาเกลือมาเกลือมาเกลือในถ้วยน้ำประมาณนี้เราก็ใส่เกลือประมาณหนึ่งกำมือ
เป็นเกลืออะไรอาจารย์
อ่าเกลือทะเลเน้นเกลือทะเลนะครับเน้นเกลือทะเลขี้แดดนาเกลือหรือว่าเกลือเนี่ย น้ำมันมาจากไหนภูเขาหิมาลัยเย็นไหม เย็นเย็นเห็นไหมสองพันกว่าองศา เห็นไหมคือกลุ่มนี้มันก็จะมีจุลินทรีย์ที่อาศัยในความเย็นได้เสร็จแล้วมันโดนแดดมันก็ละลายละลายไปไหนลงแม่น้ำโขงลงหลายสายทางมาก พอลงแม่น้ำโขงปุ๊บมันก็มาเป็นจุลินทรีย์น้ำจืดหลังจากนั้นมันก็จะไปลงทะเลมันก็ไปเป็นจุลินทรีย์น้ำกร่อย ลงทะเลแล้วเป็นจุลินทรีย์น้ำเค็มทะเลสาบเดดซีเป็นยังไงทะเลสาบเดดซี เค็มเค็มนั้นปุ๊บมันมาอยู่ในดิน ทนหนาวไหม ทนเพราะว่ามันอยู่ในภูเขาหิมาลัยมาแล้วทนเค็มไหมทะเลสาบเดดซีมันก็อยู่มาแล้วในทะเลธรรมดาสบายสบายในน้ำจืดธรรมดาสบายสบายในน้ำกร่อยธรรมดาสบายสบายเพื่อเอามาให้เกิดจุลินทรีย์หลากหลายแล้วก็มันมีธาตุอาหารครบทุกธาตุในนี้มันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ บางอันก็กำมะถันอยู่ในนี้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสแคลเซียมแมกนีเซียมมีครบทุกตัวแต่จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยเราต้องทำให้เหมือนเราทำกับข้าวอะไรที่ใส่ได้มากเราใส่ได้เต็มที่เขาให้ใส่แค่พอปลาแรมเป็นหัวเชื้อในการให้จุลินทรีย์มันแตกตัวถ้าใส่มากมันเป็นพิษเห็นไหมอ่าเราใส่ขี้แดดนาเกลือเข้าไปอ่าเพื่อให้พวกจุลินทรีย์ไม่รู้ว่ากี่แสนกี่ล้านสายพันธุ์อยู่ในนี้เข้าไป ตัวฮิวมัสเนี่ยอ่ะเอาวางไว้ก่อน ตัวฮิวมัสนี่เมื่อมันแตกตัวฮิวมัสนี่เวลามันแตกตัวตอนนี้ปุ๋ยเคมีทุกตัวไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสนิกเกิลโบรอนคลอรีน พอ เม็ดสีดำๆของเราเนี่ยมันแตกตัวโมเลกุลมันจะโต พอโมเลกุลมันโตปุ๊บ จุลิจุลินทรีย์เป็นตัวขยายมันจะทำให้ธาตุอาหารไม่ว่าจะเป็นสิบสี่แร่ธาตุที่อาจารย์พูดเมื่อกี้มาเกาะในโมเลกุลตัวนี้ พอมาเกาะปุ๊บพืชมันถึงได้ธาตุอาหารหลากหลายก็คือได้ไปทุกธาตุแต่ถ้าน้ำหมักตัวนี้อายุมันได้ประมาณห้าปีสิบปีขึ้นไป มันกลายเป็นกรดฟูวิกตอนนี้เราจะเป็นฮิวมิกอยู่มันยังเกาะโมเลกุลขนาดนี้ถ้าเป็นฟูวิกปุ๊บโมเลกุลมันจะเล็กจนมองไม่เห็นเลย มันจะมีราคาดีกว่าเก่าอีกแล้ว พืชมันจะกินได้มหาศาลเลยตอนนี้ แต่ช่วงแรกเราต้องให้กินเป็นแบบในรูปของ อ่าให้ธาตุอาหารไปเกาะโมเลกุลของฮิวมิก ตัวถ้ามันเป็นสีสีแข็งๆอย่างนี้เขาเรียกฮิวมัส แต่ถ้ามันละลายกลายเป็นน้ำเมื่อไหร่มันจะเป็นน้ำสีดำๆออกมามันก็จะเป็นฮิวมิกน้ำหมักเราก็เหมือนกันยิ่งหมักนานมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสภาพกลายเป็นโมเลกุลเล็กลงเล็กลงยิ่งเวลาไปฉีดพืชพืชจะตอบสนองได้เร็วและต่อต้านโรคทุกโรคเพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีทั้ง สิบหก สิบเจ็ด พอดอในการส่งเสริมให้พืชทำงาน และก็ช่วยยับยั้งป้องกันแต่ละตัว พอดอมันทำงานคนละหน้าที่เห็นไหมพอดอหนึ่งเขาก็จะไปทำงานเรื่องเซลลูโลสย่อยสลายและในพอดอหนึ่งเมื่อกี้ขวดพอดอหนึ่งที่อาจารย์เทมาเมันจะมีกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าแอคติโนไมซีตแอคติโนไมซีตเนี่ยมันจะทนความร้อนถ้าวันนี้อุณหภูมิประมาณสี่สิบองศาต้นพืชเนี่ยมันจะใบเหี่ยว แต่ถ้ากลุ่มนี้มันมีพืชมันจะใบไม่เหี่ยวตัวนี้คือ ฟอสโฟยิปไลท์ฟอสโฟยิปไลท์สิ่งที่เราได้จากตรงนี้คือเราต้องการกำมะถันเพราะที่นี่กำมะถันมันสูงแล้วก็แคลเซียมเขาสูงแคลเซียมเขามีอยู่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กำมะถันเขามีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พืชทุกตัว ถ้าเขาได้รับกำมะถันเขาจะมีภูมิคุ้มกันแมลงไม่ชอบตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าพืชได้กินอยู่ประจำเนื่องจากเขามีแคลเซียมพืชเขาจะแข็งแรงผนังเซลล์เขาจะแข็งแรงตัวนี้ตัวสำคัญตัวนี้อ่าเราก็ใส่เข้าไป เมื่อกี้เราใส่อะไรไปแล้ว หนึ่งนมเปรี้ยว สองข้าวหมาก สามขี้แดดนาเกลือสี่เกลือห้าฟอสโฟยิปไลท์หกฮิวมัสแล้วก็รอ น้ำซาวข้าวเสร็จแล้วจุลินทรีย์อาจารย์บอกเมื่อเช้าจุลินทรีย์กินอะไรเป็นอาหารเพิ่มพลังงาน กินน้ำตาลพอยีสต์มันทำงานไปเสร็จปุ๊บกลุ่มที่สองมันก็จะมากลุ่มที่สามมันก็จะมากลุ่มที่สี่มันก็จะมากลุ่มสุดท้ายที่มาคือกลุ่มแอคติโนไมซีตก็คือกลุ่มพวกนี้มันจะใช้ความร้อนความร้อนของมันมันทนความร้อนมันสร้างความร้อนได้ตั้ง เจ็ดสิบแปดสิบ องศา ฉะนั้นกลุ่มนี้มันจะมาตอนหลังๆ คือเดือนสองเดือนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเราทำน้ำหมักมันจะมีฟองวิ่งขึ้นวิ่งลง เห็นไหมฟองอากาศวิ่งขึ้นมันกลุ่มนี้คือกลุ่มยีสต์มันทำงานก่อนใช่ไหมพอกลุ่มยีสต์ทำงานปุ๊บตอนนี้ก็กลุ่มพวก อี เอ็ม ก็จะตาม มันมาตามกระบวนการหลังจากนั้นคือกลุ่มแบคทีเรียที่ย่อยสลายแบคทีเรียที่ย่อยสลายฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสก็คือจากหินจากไอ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 ฟอสโฟยิปไลท์ แต่จริงๆเวลาเราทำน้ำหมักเราจะต้องใช้หินกลุ่มนี้ เนี่ย เอาไว้ในถังถ้าเป็นถังสองร้อยลิตรให้ใส่ไปยี่สิบกิโล หินหินนี่นะหินทั่วไปนี่แหละหินอะไรก็ได้ครับใส่ไปยี่สิบกิโลประมาณประมาณสองปีหินจะถูกกรดทุกตัวย่อยสลายกลายเป็นน้ำ จะไม่มีหินนะครับจะถูกย่อยเกลี้ยงติ๊บเลยไม่เหลือเลย ยิ่งเราหมักไปนานๆปีนานๆปีปุ๊บไม่หาไม่เจอก็ใส่น้ำซาวข้าวเข้าไป ในน้ำซาวข้าวเราเนี่ยทำไมอาจารย์ดัดแปลงเอาแค่น้ำซาวข้าวจริงๆมันมีตัวอื่นเยอะแยะ ในน้ำซาวข้าวเราเนี่ยมันจะมีกลุ่มแบคทีเรีย แล้วก็กลุ่มเชื้อราแล้วก็กลุ่มเชื้อไวรัสที่อยู่ในน้ำตรงนี้ที่เป็นตัวดีอ่ะไม่ว่าจะเป็นอนาแบคทีเรียไม่ว่าจะเป็นอาซอสไปริลัมไม่ว่าจะเป็นอ่ากลุ่มไรโซเบียมอ่ะ กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ตอนกลางคืน เห็นไหมเวลาฝนตกปุ๊บกลางคืนตอนเช้ามาไปดูแปลงข้าวเราเนี่ยข้าวเรางาม โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ย และกลุ่มนี้ถ้ามันอยู่ในนามันจะมีพวกเทา ขึ้นมาไอ้พวกนั้นแทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยมันก็อยู่ได้โดยพวกนี้มันหาปุ๋ยให้พืชได้โดยอัตโนมัติเพราะมันหาได้ทั้งกลางวันกลางวันมันก็ใช้พวก ที่อยู่ในจาวปลวกที่มันเจาะบ้านเราก็คือกลุ่มโปรโตซัวในการสังเคราะห์แสงพอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็เติมกากน้ำตาลเข้าไป ตัวกากน้ำตาลนี่คืออาหารของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์จะมีอาหารไม่มีอาหารก็อยู่ที่กากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลอะไรทั้งที่ที่ที่เกี่ยวกับความหวาน จุลินทรีย์มันไปย่อยสลายกองวัตถุดิบสารพัดประโยชน์ มันหมดแรงมันก็ต้องไปกิน กินข้าวข้าวของมันคือน้ำตาล มันไม่ได้กินข้าวเหมือนเราแต่มันไปย่อยสลายข้าวให้เกิดให้เกิดการย่อยสลายเพื่อดึงเอาธาตุอาหารจากเม็ดข้าวอ่ะไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมส่งให้พืชแต่มันหมดแรงเมื่อไหร่มันก็มากินน้ำตาล ถ้าน้ำตาลไม่พอน้ำหมักเราจะมีกลิ่นเหม็น แต่ถ้าน้ำตาลพอมันไม่มีกลิ่นเหม็นมันจะหอมเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตีคนให้เข้ากันสักหน่อย เราทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า วันตรงนี้ก่อนเราต้องเลี้ยงเชื้อก่อนนะเวลาเราทำเราทำจุลินทรีย์ไม่ใช่ว่าฉีกซองแล้วใส่เลยนะถ้าเราฉีกซองใส่เลยเนี่ยปุ๊บปัญหาคือจุลินทรีย์มันยังหาเขาเรียกอะไรความพร้อมยังไม่พอพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราทิ้งประมาณ สามถึงห้า วันปุ๊บน้ำพวกนี้มันก็จะขึ้นเป็นลาขาวอันนี้คือพอดอหนึ่งดังนั้นปุ๊บเราก็จะเอาพอดอหนึ่งนี่ มาย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในห้าถังนี้อินทรีย์วัตถุตัวแรกคืออินทรีย์วัตถุเกี่ยวกับโปรตีน โปรตีนที่นี่เราจะใช้อะไรใช้ปลาไหมเห็นไหมเมื่อกี้กลิ่นแรงๆหายไหม หายเห็นไหมแรกที่ออกมาจำกัดกลิ่นเมื่อกี้คือคือยีสต์ยีสต์เขาจะออกมาทำงานก่อนยีสต์นี่เขาเห็นอะไรไม่ได้เขาจะรีบ แตกตัวแตกตัวเพราะพลังงานของเขาคือน้ำตาล อันนี้คือน้ำหมักพอดอหนึ่งจากปลาน้ำหมักพอดอหนึ่งตอนนี้เราก็จะต้องเติมเปลือกสับปะรดอยู่ไหนเอาเปลือกสับปะรดมาใส่ไปเลย อพอก่อนก็ได้ทีนี้คือจุลินทรีย์ข้นสัตว์อย่างต่างๆเนี่ยไนโตรเจนมันขาดไม่ได้มันไปสร้างกรดอะมิโนโปรตีน เพื่อมันไปส่งเสริมให้มีออกซิเจน เข้ากระบวนการมีการ ให้ออกซิเจนมันทำงานตัว บาซิลัสที่อยู่ในเปลือกสับปะรด กลุ่มนี้มันจะช่วยให้การย่อยสลายได้เร็วขึ้น อ่ามันจะทำให้กระดูกปูกระดูกปลาแล้วก็หินที่เราใส่เข้าไปในนี้มันถูกย่อยสลายจากกลุ่มบาซิลัสนะ หินนี่เราใส่ไปทุกทุกทุกตัวเลยเพราะว่าหินนี่เขาจะถูกย่อยสลายด้วยบาซิลัสอยู่แล้ว อ่ะลำเอาลำ อ่ะใส่ไปเลยเอาลำใส่เข้าไป อันนั้นปุ๋ยอ่ะปิดหน้ามัน ลำมันปิดหน้าไว้มันก็จะค่อยๆทำให้ลำเกิดการย่อยสลายมันก็จะเพิ่มธาตุอาหารที่อยู่ในลำในลำมันมีธาตุอาหารครบทุกตัวไม่งั้นเขาก็ไม่เรียกว่าจมูกข้าวเนาะลักษณะนี้เราก็เอาเกลือมาโรยทับหน้าอีกทีหนึ่ง จุลินทรีย์มันก็จะไล่ขึ้นมา ไล่กินไล่ย่อยไล่กินไล่ย่อยจนกว่าประมาณสักห้าหกเดือนลำพวกนี้มันก็จะถูกกลายเป็นน้ำ ก้างปูก้างปลาก็จะเริ่มกลายเป็นน้ำหินที่เราใส่เข้าไปมันก็จะถูกเริ่มย่อยสลายเริ่มนิ่มขึ้น อ่าแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ไปสักปีสองปีอ่าหลังจากนั้นเราถึงจะทำการดึงเอาน้ำแล้วก็เอาตะกากออกเอากากแล้วเอาน้ำออกพอดอหนึ่งจากน้ำหมักปลา ให้ถือว่า ในกล้วยมีทั้งหน่อกล้วย ทั้งปีกล้วยทั้งแกนกล้วยทั้งต้นกล้วยและก็ทั้งเง่ากล้วยในตรงนี้ ในกล้วยนี่มันจะเกิดกระบวนการอยู่สามอย่างคือแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์ แบ่งเซลล์ก็หมายความว่าเราปลูกกล้วยต้นเดียวนี่หน่อแตกพึบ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 เลย ยืดเซลล์เนี่ยหมายถึงว่าแกนกล้วยต้นกล้วยมันไม่มีแก่นแต่มันสามารถยืดขึ้นไปต้นสูงๆได้ และตัวมันเองไม่มีแก่นแต่ทำไมมันต้านลมต้านอะไรได้สบายสบายเพราะว่าตัวแก่นกล้วยของมันเนี่ยแกนแกนที่เป็นแกนในเนี่ยเวลาเราไปปลูกถั่ว ถ้าเรามีฮอร์โมนพวกนี้ไปใส่ถั่วเราที่ยาวเป็นเม็ดเลยแล้วก็ปีกล้วยเนี่ยถ้าอยากให้มันสำปะหลังหัวใหญ่อยากได้ข้าวเม็ดตรงเม็ดตึงอยากได้แตงโมเจ้าให้ลูกใหญ่ๆต้องหมักปีกล้วยไว้เออตรงนี้ต้องเอาไว้อ่ะเราก็เอาทำเหมือนกันเลยครับ อ่าโอเคเอาข้าวหมากใส่ไปหนึ่งลูกบี้บี้ก่อน น้ำซาวข้าวใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งน้ำซาวข้าวใส่เข้าไปกระจึกหนึ่งเอาจะได้เอาทีเดียวเกลือใส่เข้าไปกำหนึ่ง โอเค ขี้แดดนาเกลือสองสามชิ้นบี้บี้เอาถือว่าเดี๋ยวอับเดี๋ยวปริมาณเดี๋ยวจะให้อีกทีหนึ่ง
ตัวนี้นะครับ
ครับเอาเอาใส่ให้รู้ว่ามีอะไรมั่ง เอาฟอสโฟยิปไลท์ใส่ไปกำหนึ่งแล้วก็เอาไอฮิวมัสใส่ไปกำหนึ่งเออ อ่า แล้วก็ฮิวมัส
อันนี้ฮิวมัส
ฮิวมัส พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็อ่ะเติมน้ำเติมน้ำพอปลาแรมนิดนึงแล้วก็หมักทิ้งไว้อย่าเพิ่งไปเติมน้ำให้เต็มถังเติมน้ำพอปลาแรมทุกอย่างเติมพอปลาแรมก่อนครับตัวนี้ก็ตัวนี้จะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากเนื่องจากว่าการหมัก ไม่เหมือนน้ำหมักปลาน้ำหมักปลาเป็นกรดอะมิโนโปรตีนมันมีเนาะอ่ามันมีโปรตีนเราจะต้องมีกระบวนการอย่างอื่นมาเพิ่มแต่ถ้าตัวนี้เราก็ใส่เฉพาะตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเราบอกว่าใส่เปลือกสับปะรดไปได้ด้วยไหมได้เราก็เติมบาซิลัสเข้าไปใส่ไปได้อีกประมาณนิดนึงครับประมาณนี้ ใส่นิดนึง
นี่ตัวย่อยสลาย
อ่าพอพอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวมันมันมันย่อยสลายจากปีกล้วยแกนกล้วยต้นกล้วยเง่ากล้วยจุลินทรีย์มันจะไปย่อยเอาน้ำตรงนั้นออกมาเองอ่ะเสร็จแล้วเราก็เอากากน้ำตาลไปลง อ่ะพอแล้วเอาถังถ้าสมมติว่าถังตัวนี้เป็นถังสองร้อยลิตรเนาะ เราใส่อินทรีย์วัตถุเนี่ยให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลย จะดีมาก แล้วใส่ใส่น้ำเนี่ยให้ใส่อยู่ประมาณหนึ่งในสี่ส่วน
ครับ
อ่าหลังจากนั้นหนึ่งในสี่ส่วนปุ๊บมันก็จะดันพวกนี้ขึ้นมาเป็นสามส่วน ในสี่ส่วนถูกไหมนมใส่ไปอีกสักสองกล่อง
อีกสองกล่อง
อ่าแค่นั้นแหละ
อีกกล่องแดงเอาน้องมาอีกกล่องหนึ่งแดง
อันนี้คือ การหมักพอดอหนึ่ง พอดอหนึ่งอย่างเดียวนะครับตัวนี้พอดอสองก็ทำเหมือนกันพอดอสามก็ทำเหมือนกัน ทุกอย่างทำเหมือนกันหมด จนถึงสิบเจ็ดพอดอให้ทำเหมือนกันหมดสูตรเดียวกันหมด ในนมกับไข่ ลูกเรากินนมอย่างเดียวยังโตเนาะเออกินไข่อย่างเดียวช่วงอันนี้ก็สุขภาพแข็งแรง ใช่ไหมก็พวกนี้มีทั้งอาหารธาตุอาหารครบเซตอยู่แล้วอ่ะใส่ไปเลยถ้วยนึงจบ อืมแล้วก็เอาข้าวหมากลงเดี๋ยวข้าวหมากลูกนึงแล้วก็ขี้แดดนาเกลือข้าวเดียงขยำยัง ขี้แดดนาเกลือมาสองสามชิ้นแล้วขยำใส่ เอาเกลือใส่กำนึงอ่าโอเคเอาใส่ลงไปเลยครับ เอาเอาระวังกระดุนอ่าโอเคเอาเกลือใส่ เอาใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวจะอธิบายปริมาณแล้วก็เอาฟอสโฟยิปไลท์กับฮิวมัสมา แล้วก็เอาฮิวมัสมา น้ำตาลมา อ่ะพอพอ เปรี้ยวใส่เข้าไปอ่ะโอเคจบ สมบัติประโยชน์ของน้ำหมักนมไข่ อยากให้แตงโมหวานนุ่มกรอบอยากให้ผลไม้หวานนุ่มกรอบถ้าไปฉีดข้าว ข้าวจะนุ่มฟู ตัวนี้ สำคัญเลยคือการนุ่มฟูของข้าวคือตัวนี้อ่ะถังที่สี่มา ยอดผักผลไม้อ่ะเอาผลไม้อ่ะพี่แดง เอาผลไม้เป็นหลักเลยก็ได้มียอดผักไหมมียอดผักไหมคือตัวที่สามมันจะได้ทั้งยอดผักและผลไม้ อ่ะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น อ่ะเอาหัวเชื้อใส่เข้าไป เอออ่ะในยอดผักในยอดผักมันจะมีออกซินในออกซินเนี่ยเราเอาออกซินมาต่อเชื้อให้มันเกิดออกซินในถังเสร็จแล้วว่าเราเราไปฉีดไปฉีดผักตอนมันเล็กๆเอาไปใส่ผักตอนเล็กๆพืชมันจะได้ยืดยอดยืดยอดขึ้นทุกวันทุกวันครับอันนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ข้าวหมากหนึ่งลูกยี่ยี่เข้าไปเลย คือยอดผักเนี่ยเวลามันไปเติมในธาตุอาหารคือพวกธาตุอาหารเนี่ยมันก็จะได้ธาตุอาหารที่เป็นฮอร์โมนพวกนี้เออก็ไอ้นมนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวเทใส่นุ่นถังนุ่นลูกเออ ไป เปรี้ยวใส่เข้าไป ข้าวหมากนมเปรี้ยวเสร็จแล้วก็น้ำซาวข้าวใส่เข้าไปหนึ่งขันไปก่อน อ่าเกลือใส่เข้าไปหนึ่งหอบก็ได้หอบใส่เข้าไปเลย อ่า เสร็จแล้วก็ขี้แดดนาเกลือ อ่าแล้วก็เอาฮิวมิกเข้าไปเอาฮิวมัสเอาฟอสโฟเข้าไปด้วยเอออ่าโอเค อ่าแล้วก็ฮิวมิกเอาฮิวมัสใส่เข้าไป <coughs> อ่ะเติมกากน้ำตาล อ่ะพอก่อนก็ได้ นี่ก็จะเป็นตัวส่งเสริมเรื่องยอดยอดยอดพืชทุกชนิดอ่ะเวลาเราฉีดเราต้องการให้ยอดมันยืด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 เพราะตัวนี้มันจะมีน้ำหมักที่เป็นยอดผักที่มันเป็นส่งเสริมเรื่องออกซินครับในส่วนของตัวผลไม้มันก็จะได้โพแทสเซียมโพแทสเซียมมันก็จะไปขยายโครงสร้างให้พืชเราสะสมอาหารถ้าเป็นมันสำปะหลังมันก็จะมีตัวสะสมอาหารได้เร็วขึ้นครับตัวนี้ในส่วนของตัวพอดอเขาก็จะไปช่วยเย่งสลายให้อ่ะพอดอหนึ่งมันก็จะไปย่อยสลายกลุ่มกลุ่มเซลลูโลสเนาะอ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้จบแล้วตอนนี้ก็ตัวที่ทำให้พืช พอดอสุดท้ายนี่คือไอตัวถังสุดท้ายนี่คือพืชเขาจะได้เจริญเติบโตทั้งกลางวันและกลางคืนกลางวันนี่เราต้องใช้แสงโดยกระบวนการของข้อแสงแต่กลางคืนมันไม่มีแสงเราจะต้องใช้กลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มอนาแบคทีเรียกลุ่มอาซอสไปริลัมกลุ่ม ไรโซเบียมอ่าเราก็เอาถั่วลิสงมาอ่าตระกูลถั่วลิสงแล้วก็ถ้าอยากให้ดีให้เอาถั่วที่มันกำลังออกดอก อ่าเป็นลูกเล็กๆกำลังออกดอกเอาปอเทืองแล้วก็เอาอ่าอะไรนะทานตะวันที่กำลังออกดอกงาที่กำลังออกดอกถามว่ากลุ่มนี้ทำไมต้องเอาที่มันช่วงออกดอกเราต้องการน้ำมันของมันเอามาทำกระบวนการฮอร์โมนตัวที่หกคืออ่าฮอร์โมนบัตซิสอ่ะ เอาหินใส่เข้าไปเลยอันนี้สมมุติว่ามันมีครบนะมีทั้งถั่วลิสงออกดอกมีทั้งปอเทืองออกดอกมีทั้งอ่าอะไร งาออกดอกมีทั้ง ทานตะวันออกดอก อะไรที่เกี่ยวกับพืชตระกูลตระกูลน้ำมัน คือเราจะมาทำให้มันเกิดกระบวนการ บาซิสก็คือกลุ่ม บาซิโนไลท์ที่มันสามารถทำให้ออกซิเจนแล้วก็ ฮอร์โมนแต่ละตัวที่มันทำงานกลางคืนได้สะดวก ที่เราจะต้องให้พืชมันเจริญเติบโตได้ทั้งกลางวันและกลางคืนใส่เหมือนกันไปนมเปรี้ยวใส่เข้าไปข้าวหมากใส่เข้าไปเหมือนเดิม กระบวนการในการหมักทั้งห้าถังเนี่ย ในพอดอหนึ่งทั้งห้าถังเนี่ยถ้ากลุ่มนี้เราจะเอาไปย่อยพวกตระกูลขี้เนาะไม่ว่าจะเป็นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้วัวแล้วก็พวกเศษไม้ผลไม้เราเอาน้ำหมักตัวนี้ไปฉีดมันจะย่อยสลายได้เร็วขึ้นได้เร็วมาก แต่เวลาจะไปย่อยพวกนั้นให้ถ้าถ้าเราตั้งกองไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ต่างๆตั้งกองไม่ว่าจะเป็นเศษผลไม้ต่างๆเอาตัวนี้เข้าใส่ปุ๊บ แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเข้าไปด้วยปุ๋ยเคมีถามว่าเพราะอะไรเพราะปุ๋ยเคมีมันจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เนื่องจากว่าในตรงนั้นมันมีจุลินทรีย์มันจะไปเร่งปฏิกิริยาให้มันเน่าสลายได้เร็วขึ้น มาทำพอดอหนึ่งเสร็จห้าถังแล้วก็เอาพอดอสองทำอีกห้าถังเหมือนกันพอดอสามทำอีกห้าถังเหมือนกันพอดอสี่ทำอีกห้าถังเหมือนกันพอดอห้าทำอีกห้าถังเหมือนกันพอดอหกห้าถังพอดอเจ็ดห้าถังพอดอแปดห้าถังพอดอเก้าห้าถังพอดอสิบห้าถังพอดอสิบเอ็ดห้าถังพอดอสิบสองห้าถังพอดอสิบสามห้าถังพอดอสิบสี่ห้าถังพอดอสิบห้าห้าถังพอดอสิบหก ห้าถังพอดอสิบเจ็ด จากนั้นเราหมักทิ้งไว้น้ำทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปเราใส่แค่สมมติว่าถังนี้เป็นถังสองร้อยลิตร เราใช้วัตถุดิบให้ประมาณครึ่งหนึ่ง อ่าถ้าสมมุติว่าเราต้นกล้วยปีกล้วยแกนกล้วยมาเราก็ใส่ไปครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วเราเอาน้ำหมักน้ำหมักเราเนี่ยใส่ไปประมาณถ้าเราทำน้ำหมักไว้เนี่ยเนาะทำหัวเชื้อไว้เราใส่หัวเชื้อไปประมาณสักสิบลิตร สิบลิตรเทเข้าไป ที่เหลือเราก็เติมน้ำเปล่าให้มันได้เป็นสามในสี่ส่วน หลังจากนั้นเราก็เติมกากน้ำตาลต่อถังพันไอต่อถังสองร้อยลิตรเราเติมกากน้ำตาลไปประมาณสักสิบกิโล เกลือเราเติมไปอยู่ประมาณสองกิโล อ่าอะไรอีกเกลือแล้วก็เราก็ใส่นมเปรี้ยวเข้าไปอีกหนึ่งขวด แล้วก็ใส่ ข้าวหมากไปอีกหนึ่ง หนึ่งเม็ดนะหรือหนึ่งห่อก็ได้เสร็จแล้วเราก็ใส่ขี้แดดนาเกลือขี้แดดนาเกลือเราก็ใส่ไปสักกำหนึ่ง อ่าฮิวมัสฮิวมัสเราใส่ไปประมาณสัก สามถึงห้า กิโลแล้วแต่มีนะเออถ้าฮิวมัสเราถ้าเราไม่อยากไปซื้อฮิวมิกใช้เราก็เอาตัวนี้ทำให้เกินฮิวมิกได้เลยเราเอาฟอสโฟยิปไลท์ใส่เข้าไปอีกประมาณ สามถึงห้า กิโลเหมือนกัน ครับตัวนี้เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนแยกครับเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำซาวข้าวใส่เข้าไปประมาณห้าลิตรมันก็จะได้อยู่ประมาณอ่าสามส่วนของถังสองร้อยลิตรแล้วก็ปิดฝาไว้ พอปิดฝาไว้ปุ๊บเราทิ้งไว้ประมาณสักสองปี หลังจากนั้นปุ๊บเราก็มากรองเอาน้ำออก เนื่องจากว่าพอดอหนึ่งจนถึงพอดอสิบเจ็ดอย่าลืมว่าเขาทำงานคนละหน้าที่ และเขาเขาชอบปุ๋ยเคมีคนละแบบเห็นไหม ตอนนี้พอดอหนึ่งเนี่ย พอดอหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มย่อยสลายกลุ่มย่อยสลายกลุ่มนี้เขาจะกินปุ๋ยได้ทุกตัว เราสามารถเอาปุ๋ยตั้งแต่ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสามารถเอาหมักไว้กับเขาเลยแต่ว่าเอามาทั้งห้าชุดก่อนนะแล้วก็เอาปุ๋ยพวกนี้ใส่เข้าไป เอาทั้งไนโตรเจนเอาทั้งฟอสฟอรัสเอาทั้งโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสนิกเกิลโบรอนคลอรีนใส่ตามเปอร์เซ็นต์ว่าถังสองร้อยลิตรมันใส่ได้กี่กิโลถังสองร้อยลิตรไนโตรเจนเนี่ยเขาใส่ได้ไม่เกินครึ่งกิโล เพราะว่าถังพันลิตรเนี่ยไนโตรเจนสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เขาให้ใส่ได้ไม่เกินหนึ่งกิโล อ่าตัว สิบสี่อ่าตัวฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสเนี่ยมันใส่ได้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งกิโล อ่าแต่โพแทสเซียมเนี่ยใส่ได้สูงสุดห้ากิโล อ่าเราก็มากระจายกระจายว่าแต่ละตัวแต่ละตัวเป็นยังไงตรงนั้นครับแล้วก็พวกแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันก็เหมือนกันมันมีอัตราส่วนแคลเซียมนี่ก็ใส่อยู่ประมาณ สามถึงห้า กิโล แมกนีเซียมนี่ก็อยู่ประมาณ สามถึงห้า กิโลเหมือนกัน อ่าแล้วก็พวกเหล็กสังกะสีทองแดงโมลีนัมแมงกานีสนี้ในถังสองร้อยลิตรนี่ใช้ได้ไม่เกินสองขีด นะแต่นิกเกิลคลอรีนใช้ได้สูงสุดไม่เกินห้ากรัม เกินนั้นเป็นพิษนะครับอ่าตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีหนึ่งตรงนั้นเพราะว่ากระบวนการมันมันค่อนข้างจะละเอียดเราเอาตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บพอเราหมักตรงนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บประมาณทั้งไม่เกินสองปีเราจะได้ฮอร์โมนขึ้นมาก่อนในฮอร์โมนห้าตัวหนึ่งออกซินไซโตไคนินจิบเบอรินและเอทิลีน และก็กรดแอบไซซิกเราจะได้ฮอร์โมนตัวนี้ขึ้นมาห้าตัวก่อนแต่ตัวสุดท้ายนะที่มันเกี่ยวกับดอกไม้นะตัวนั้นนะต้องหมักอย่างน้อยห้าปีขึ้นไปก่อนค่อยกรองเพราะว่าตัวนั้นมันจะเกิดกระบวนการบลัสซิสบลัสซิสก็คือตัวส่งเสริมให้ไนโตรเจนทำงานกลางคืนได้สะดวก สามารถฉีดเข้าไปในพืชเนี่ยพืชสามารถจับออกซิเจนในอากาศเอามาใช้งานได้ตัวนั้นแต่มันต้องมีเวลาให้เขาถ้าอยากให้ดีๆหน่อยก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีขึ้นไปตัวนั้นมันจะได้กระบวนการที่หลากหลายซึ่งกระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันจะไปตอบสนองดินเพราะว่าพืชมันกินอาหารผ่านดินมันไม่ได้กินอาหารผ่านอย่างอื่น เราจะมีอะไรดีก็ตามถ้าพืชถ้าดินตรงนั้นมันไม่ตอบสนองกับธาตุอาหารพืชมันจะสามารถเอาไปใช้ได้น้อยปุ๋ยเคมีทุกตัวที่วางอยู่บนนี้ <coughs> ในถ้วยเนี่ยอ่ะเอาตัวนี้ก่อน สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยเวลาพืชนำไปใช้งาน พืชเห็นปุ๋ยกินได้ไหม กินได้ไหมหนูไม่ได้เพราะว่ามันอยู่คนละที่ เราไปหว่านใส่พืชปุ๊บยังกินไม่ได้เพราะว่าพืชกินผ่านดินมันยังไม่มีความชื้น เห็นไหมพอมันผ่านดินมีความชื้นปุ๊บถ้ามีความชื้นปุ๊บมันละลายพอมันละลายปุ๊บพืชกินได้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะ เราถึงเปลืองปุ๋ย แต่ถ้าเราอยากให้มันกินได้ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเอามาฝากไว้กับจุลินทรีย์ให้จุลินทรีย์มันย่อยสลายก่อนแล้วค่อยไปใส่พืชอันนั้นพืชกินได้ สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์